เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ทัวร์ลงยับครับ เละคาบ้านเนี่ย สส ก้าวไกลนะ บอกว่าในขณะที่ศรีเทพจะเป็นมรดกโลก แต่ว่าอยุธยากำลังจะถูก ถอนเพราะว่า รถไฟความเร็วสูงจะวิ่งผ่านว่าอย่างนั้น ปรากฏว่าทัวร์ไปลงยับ <laughs> บอก นี่แหละนะ ไม่ศึกษาข้อมูล นี่แหละนะ คนที่ต้องการที่จะปั่นกระแสอย่างเดียวนะครับ โอ้โห เละคาบ้านเลยครับนะ ไม่เชื่อไปดูได้ที่ Facebook แก่ นะ เออเนี่ยแหละครับ สื่อ สื่อสมัยใหม่ยุคใหม่นี่คนเนี่ยเขาแบบว่าไม่เชื่อหรอก ไอ้ ไอ้พวก fake news พวกเนี้ย นะ เออ เขา มีข้อมูลเขาค้น Google ได้ว่าตอนเนี้ยนะครับ โครงการมันไปถึงไหนนะ เขามีการปรับปรุงแบบ เขามีการปรับปรุงเส้นทาง ปรับปรุงอะไรเพื่อให้ไม่กระทบต่อมรดกโลก นะ ว่าอย่างนั้นนะครับ เออ ไปค้น Google ได้ครับ ตอนนี้นะ มีการปรับแบบปรับอะไร ปรับเส้นทาง เขาไม่ได้วิ่งผ่านเกาะเมือง เขาไม่ได้พิงนะ เขาวิ่งผ่านเลี่ยงเมืองอะไรก็ว่ากันไป อืม เนี่ย สร้างแต่เขาเรียกว่าขวางความเจริญ กะจะค้านทุกเรื่อง ขวางทุกเรื่อง <laughs> นะครับ อะไรที่มันจะเจริญเนี่ยนะ โอ้โห รับรองว่าเนี่ย เห็นไหม มีโครงการต่างๆ ที่พร้อมจะไปลงทุนที่อยุธยาอีกมากมาย ตอนนี้อยุธยาก็มีนิคมโรงงานต่างๆนะ นิคมโรจนะ นิคม อะไรต่างๆ เนี่ย มันก็มีทั้งโรงงาน มีทั้งอะไรเต็มรอบล้อมเมืองเก่าอยุธยา นะครับ นะ มัน มันก็ต้องตัดผ่านอยู่แล้ว ถ้าไม่ให้วิ่งผ่านอยุธยา มันจะให้วิ่งผ่านไหนก็ไม่เข้าใจ ใช่ไหม เออ นะ อุทยานศรีเทพตอนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มีไอติม นะ เหมือนที่วัดอรุณอ่ะ มีไอติมลายกระเบื้อง อุทยานศรีเทพก็มีไอติมลาย อ่า เป็นแบบ ตัว แกะสลักอะไรของเขาเนี่ยนะ จริงๆอยุธยาก็น่าจะมีนะ ไอติมลายอยุธยา นะ ไอติมอเจ้าอะไรพวกนี้ <laughs> เออ ก็เป็นไอเดียที่สามารถนำไปต่อยอดกันได้ทุกๆที่นะครับ อย่าว่าแต่อยุธยาเลย ทุกที่เลยอ่ะ บ้านแอดมินก็น่าจะไปทำนะ มีนกเป็ดน้ำ ไอติมนกเป็ดน้ำอะไรอย่างเงี้ย นะครับ หรือที่อื่นๆก็เอาไปทำได้หมดแหละ นะให้เป็นเก๋ๆถ่ายลงโซเชียล นะกินก็ได้ด้วยนะโพสต์โชว์ก็ได้ด้วย นะถ้าเกิดว่ารถไฟฟ้ามาปุ๊บก็น่าจะมีไอติมรถไฟฟ้าความเร็วสูงเป็นรูปหัวรถหัวรถไฟความเร็วสูงนะ เออก็ลองเอาไปต่อยอดกันดูนะครับรัฐบาลก็น่าจะเอาไปทำนะถ้าสร้างเสร็จ นะครับ นะ ขวางไปเรื่อยนะ นะแต่พอไอตอน ตัวเองนะครับลองอ๋องไปบินไปนู่นไปนี่ไม่ตรวจสอบ เออ นะคนอยุธยาเนี่ยนะครับกำลังจะได้ฟื้นนะ เออ ถ้าใครยังไม่เคยไปเที่ยวเนี่ยแอดมินแนะนำให้ไปเที่ยวอันนี้นะ อ่า อะไรนะกุสมบัติ เทียบเท่าเป็นกุสมบัติระดับ อันนี้เลยนะระดับอียิปต์เลยนะ เป็นทองกุสมบัติวัดอะไรสักอย่างเนี่ยวัด เออ แอดมินจำชื่อไม่ได้วัดอะไรสักอย่างนี่แหละที่เขาไปมีโจรไปขโมยกุสมบัติอ่ะคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จัก ว่ามันมีเรื่องราวนะว่ามันมีโจรเนี่ยไปขุดสมบัติแล้วหิ้วกันออกมาแล้วปรากฏว่ากลายเป็นบ้านะครับ นะถือดาบถือพระขรรค์ออกมาลำกลายเป็นบ้า เอออย่างเงี้ย แล้วก็โดนจับ นะทองเป็นโอ้โห เป็นร้อยร้อยกิโลอ่ะ นะไปดูได้ในพิพิธภัณฑ์ สามพระยานะครับ เอออย่างเงี้ยเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจคนทั่วโลกก็จะได้มาดูตรงนี้ฝรั่งนี่เขาบินมาดูเลยนะแต่คนไทยบางคนยังไม่รู้เรื่องราวเลยอะไรว่ามีกุสมบัติด้วยเหรออยุธยา นะ เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเป็นสิ่งที่จะต้องเอาไปสอนลูกหลานให้ได้ศึกษากันนะครับคนรุ่นใหม่ยังบางคนยังไม่เคยรู้เลย นะ เออพิพิธภัณฑ์ สามกษัตริย์นี่แหละนะครับเจ้าสามเจ้าพญาอะไรสักอย่างนี่แหละ นะลองไปค้น YouTube ดูโอ้โหประวัติน่าสนใจมาก เนี่ยเนี่ยแหละที่จะเป็น สิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยอยากจะมาเที่ยว นะต้องสนับสนุน